ถ้าใครว่างๆไม่มีอะไรทำให้แท็กเพื่อนมาเล่นพิธีกรรมนี้ พิธีกรรมนี้มีชื่อว่าเกมห้องสี่มุม สิ่งที่คุณต้องมีก็แค่เพื่อนสี่คน ในที่นี้คือรวมคุณด้วยนะครับ และห้องที่มีมุมสี่มุม ซึ่งข้อนี้จะง่ายหน่อย เพราะว่าห้องส่วนใหญ่มันก็มีสี่มุมอยู่แล้ว และที่ห้องต้องเป็นสี่มุมเพราะทุกคนจะต้องออกไปประจำตำแหน่งที่มุมของตัวเอง หลังจากนั้นให้รอเวลาถึงตีสามซึ่งแน่นอนมันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ที่จะเล่นอะไรแบบนี้ ต่อมาให้คุณปิดไฟในห้องให้มืดที่สุดและให้ทุกคนมารวมกันที่กลางห้อง เสร็จแล้วให้เลือกหนึ่งคนเป็นหัวหน้าพิธีกรรมยืนอยู่ที่เดิม ส่วนที่เหลือให้แยกย้ายไปที่คนละมุมของห้อง หลังจากนั้นให้ทุกคนหันหน้าเข้าหามุมของตัวเอง และหลับตาพร้อมกับตะโกนชื่อของตัวเองออกมาดัง ๆ เพื่อให้วิญญาณแถวนั้นรู้ว่าคุณคือใคร หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างเงียบลง ให้หัวหน้าพิธีกรรมนับ หนึ่ง สอง สาม และหลังจากนั้นทุกคนต้องรีบวิ่งตามเข็มนาฬิกาไปที่อีกมุมหนึ่งของห้อง และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คุณจะเห็นว่ามีหญิงสาวสวมชุดสีขาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของห้อง ในจุดที่ควรจะเป็นตำแหน่งของเพื่อนคุณยืนอยู่ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ห้าม ย้ำนะครับว่าห้ามเข้าไปคุยกับเธอเด็ดขาด ซึ่งวิธีการเรียกเพื่อนของคุณกลับมาก็ไม่ยาก เพียงแค่ให้หัวหน้าที่ยืนอยู่ตรงกลางห้อง นับถอยหลังว่า สาม สอง หนึ่ง แล้วให้ทุกคนวิ่งทวนเข็มนาฬิกากลับไปที่มุมห้องของตัวเองตามเดิม หลังจากนั้นให้คนที่อยู่ใกล้สวิตช์ไฟที่สุดรีบเปิดไฟในห้องให้สว่าง ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะวิ่งไปที่อีกมุมห้องหนึ่งทัน และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผู้หญิงชุดขาวคนนั้นก็จะหายไปพร้อมกับแสงไฟที่สว่างขึ้น และคุณจะพบว่าตอนนี้เพื่อนของคุณที่หายไปกำลังยืนอยู่ที่มุมเดิมก่อนที่จะเริ่มเกมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งส่วนที่ต้องระมัดระวังในการทำพิธีกรรมนี้ก็คือ คุณห้ามเปิดไฟไม่ทันเด็ดขาด ไม่งั้นเพื่อนของคุณก็อาจจะหายไปตลอดกาลเลยก็ได้สำหรับตอนนี้หลายๆคนคงกำลังสงสัยว่า แล้วเราจะทำพิธีกรรมนี้ไปเพื่ออะไรกันล่ะทำไมคนเราต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงด้วย ผมก็ต้องขอบอกเลยว่า ผมก็ไม่รู้